มื้อนี้ได้ของแท้ครับพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย ได้ลิ้นงัวครับพี่น้อง เบิ่ง สองลิ้นใหญ่ๆ เลย โอ้โห สองลิ้นใหญ่ๆ พี่น้อง มื้อนี้ได้ลิ้นงัวสองลิ้นใหญ่ๆ เลย มาสู่พี่น้องกินครับผม อ้าย เดี๋ยวขออนุญาตหั่นก่อนพี่น้อง ลิ้นงัว ลิ้นงัว ใส่กับแจ่วเพี้ยขมๆ พี่น้อง ฮะ สวัสดีครับพี่น้อง จ่าเอ๋กินแซ่บนะครับ มื้อนี้ได้ลิ้นงัวครับพี่น้อง ต้มลิ้นงัวนะครับ มาฝากพี่ตัวน้อง มาสู่พี่น้องกินครับ มื้อนี้สิมากินกับแจ่วขี้เพี้ยขมอ่ำล่ำพี่น้อง ถ้วยใหญ่ๆ เบิ่ง ปรุงใหม่ๆ เลยพี่น้อง แจ่วเพี้ยขมอ่ำล่ำครับ ใส่กับลิ้นงัวมื้อนี้ แบบข้นๆ นะครับพี่น้องนี่ โอ้ย นะ มา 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 พี่น้อง แซ่บๆ นำกันมื้อนี้ ลิ้นงัวนะครับ ได้มาสองลิ้นใหญ่ๆ เลยนะครับ มื้อนี้ ผักกับผักแกล้มมื้อนี้ อู้ หลายอย่างแฮงนะพี่น้อง มื้อนี้หลายอย่างแฮง ได้ทั้งมะระ มะระ มะระขี้นกนะครับพี่น้อง แตงกวาก็มีพี่น้อง แตงกวาก็มี กระเจี๊ยบเขียวนะพี่น้องนี่ กระเจี๊ยบเขียวนะครับ อันนี้ผักอีเลิศพี่น้อง ผักอีเลิศก็มีนะครับ แล้วก็นี่ครับพี่น้อง ที่เด็ดเลยนะครับ บักลิ้นไหม้นะครับพี่น้อง มาแบบสดๆ เลยนะครับ หรือว่าเพกาบักสีฟ้านะครับ มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง ต้มลิ้นงัวนะครับ ใหญ่ๆ เลยมื้อนี้ ใส่กับแจ่วขี้เพี้ยขมๆ แซ่บๆ นำกันครับ เดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตแก้คาวนะพี่น้อง เติมแบรนด์แก้คาวจักบาทก่อน แบรนด์ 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 ใส่แบรนด์แก้คาวจักบาทก่อนพี่น้อง ใส่แบรนด์แก้คาวจักบาทก่อน ใส่โบกใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ปาด มา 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 ขออนุญาตแก้คาวจักหน่อยครับพี่น้อง โอ้ย มา ใส่แบรนด์นำจักบาทพี่น้อง มา มา แซ่บๆ นำกันครับ ปาด โบกขางัวพี่น้อง โอ้ย <coughs> มามามา แซ่บๆ นำกันครับพี่น้อง โอ้ย แจ่วเพี้ย เป็นตาแซ่บแฮงพี่น้องเบิ่ง ขออนุญาตชิมเบิ่งจักบาดก่อน โอ้โห ขมอ่ำล่ำพี่น้อง มามามา บัดนี้ แซ่บๆ ครับ ตอนแรกแหกมันพี่น้อง อู้ย มื้อนี้หั่นแบบใหญ่ๆ เลยพี่น้องนี่ ลิ้นงัว ตอนใหญ่เลย เอาแบบสะใจสะใจไปเลยพี่น้อง ออนซอนแจ่ว แซ่บๆ พี่น้อง มามามา กระเจี๊ยบสด ใบบักกอกก็มีนะพี่น้อง หั่นตอนใหญ่สะใจไปเลย คุยเอา เข้มข้นพี่น้อง ขมอ่ำล่ำดีขนาด พี่น้อง กรอบๆ ข้นๆ พี่น้อง คุยเอา นี่นะ หอมสดก็มีนะพี่น้อง หลายอย่างแฮง ตอนนี้สะใจไปเลย คุยเอา นี่ เข้มข้นพี่น้อง ซดน้ำ ซดน้ำ ขมอ่ำล่ำขนาด ขมดีขนาดพี่น้อง ผักอีเลิศ แจ่ว แจ่วให้พี่น้องเบิ่งก่อน ประมาณนี้ตัวนี้ แจ่วพี่น้อง โอ้ย ถ้วยบักใหญ่นะครับนี่ แบบเข้มข้นพี่น้อง บาด แตงกวากรอบๆ เข้าท่าพี่น้อง แจ่วแบบสะใจเลย ขมดีขนาด จ่าเอ๋หั่นแบบสะใจพี่น้อง ตอนใหญ่ๆ เลย ตอนแบบสะใจพี่น้องเบิ่ง ใหญ่ๆ เลย แจ่วก็ขมอำลำดีขนาด ข้นๆ เลยพี่น้อง มันหั่นตอนใหญ่โพดพี่น้อง ซอยลงจักหน่อยก่อน อู้ แซ่บแฮงครับ สุดยอดพี่น้อง เอา ตอนสุดท้ายครับ อื้อหือ เข้าท่าพี่น้อง ซดเอา โอ้ย สุดยอดครับพี่น้อง ลิ้นงัวครับผม ฮาด ต้มลิ้นงัวนะครับ ใส่กับแจ่วเพี้ยขมๆ อำลำพี่น้อง แกล้มผักกรอบนะครับ นี่ มะระขี้นกกะกรอบพี่น้อง แตงกวานะครับ แล้วก็เพกา เพกา บักลิ้นไม้นะครับพี่น้อง โอ้ย ผักอีเลิศ แซ่บแฮงนะครับพี่น้อง โอ้ย นะครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนาะครับพี่น้องเนาะ จ่าเอ๋ก็ขออนุญาตไว้ส่ำนี้นะครับ ก่อนจากกันก็ขออนุญาตฝากพี่ฝากน้องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจช่องน้อยนะ ส่วนคลิปหน้านะครับ จ่าเอ๋จะมีหยังมาฝากพี่ต่อน้อง มีหยังมาสู่พี่น้องกิน ติดตามคลิปต่อไป คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ